ผาสุขนิรันดร์ ตำบลเกาะเปิด อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี 11 สิงหาคม 2563 7 โมงกว่าๆ ดูครับท่านผู้ชม อันนี้ร้านกาแฟนะครับไกลๆยังไม่เปิดเลย เราเป็นนักท่องเที่ยว2คนแรกของวันนี้นะครับ ผาสุขนิรันดร์ เสียงคลื่นซัดสาด